วิ่งวนแล้วตีไปอีกหนึ่งยังไม่โดน รอบนี้จะเป็นรอบที่สามที่วนเวียนอยู่ตรงนี้แล้วย้อนลอยกลับมาพับไปแล้วเรียบร้อยโดนไปก่อนเอาละฮะแล้วเป็นเกอิชาฮะที่โดนสไตล์กันไป กิลด้าลงมาสู่ด้านล่างฮะเลี้ยวด้านซ้ายกันไปมีหน้าต่างกันอยู่เกอิชาตามมาแล้วเรียบร้อยไปเทเลชอครับ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เรายังอยู่กันในเกม Identity V และยังอยู่กับโปรเจกต์เดิมนั่นคือ The Promised Neverland รอบนี้เราจะมาทำการรีวิวสกินฟรีกันบ้างและสกินนั้นจะเป็นของ The mild's Eye หรือว่าหญิงตาบอดที่มีชื่อชุดสกินว่ากิลด้าเธอจะเป็นเด็กหญิงหน้าตาน่ารักผมสั้นนะฮะสีผมจะออกเป็นเหลือบเขียวๆนิดนึงมีการสวมใส่แว่นกลมโตอันใหญ่สวมใส่เครื่องแบบหรูยูนิฟอร์มเป็นสีขาวเป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวกระโปรงสั้นสีขาวแล้วก็มีรองเท้าบูทสีน้ำตาลนั่นเองนะครับผมโดยรวมบอกเลยว่าค่อนข้างจะน่ารักและที่สำคัญนี่คือสกินฟรีเพียงแค่เราเข้าไปเล่นภายในเกมและเก็บแต้มให้ครบ หนึ่งพัน แต้มเราก็จะได้รับสกินนี้ไปแบบฟรีๆนั่นเองเมื่อจบเกมแล้วฮะจะมีหลอดแต่ละหลอดสำหรับหลอดแรกเก็บสองร้อยแต้มจะได้รับทางด้านของจิ๊กซอว์ยี่สิบชิ้นหลอดที่สองเก็บอีกสองร้อยแต้มครับได้รับทางด้านของหลอดไฟสามสิบหลอดต่อมาหลอดที่สามฮะเก็บเพิ่มอีกสองร้อยแต้มจะได้รับสเปกตรัมสี่สิบสเปกตรัมหลอดที่สี่ครับผมเก็บเพิ่มสองร้อยแต้มจะได้รับทางด้านของกาชาลูกใหม่ล่าสุดและหลอดสุดท้ายฮะเก็บเพิ่มอีกสองร้อยแต้มรวมแล้วครบทั้งหมด หนึ่งพัน แต้มจะได้รับสกินม่วงของกิลด้าไปแบบฟรีๆนั่นเองนะครับแล้ววันนี้ผมจะไปเล่นให้ดูสักหนึ่งเกมถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูรูปเกมกันเลยดีกว่าฮะ เอาละฮะแล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยฮะนี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆฮะสกินใหม่ล่าสุดของตัว The mild's Eye ที่มีชื่อสกินว่ากิลด้าฮะ แล้วตรงนี้มีเครื่องไซเฟอร์กันอยู่ฮะกดเครื่องกันก่อน น้ำหอมมาแตะเครื่องแล้วไปกันต่อฮะ ความสามารถของหญิงตาบอดก็คือไม้เท้าของเขานั่นเองเมื่อเคาะไปแล้วจะเห็นตำแหน่งของเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ทางด้านของ hunter ฮะ แล้วเหมือน hunter จะเข้ามาไล่บริเวณทางด้านของโรงงานพอดีครับ เจอกับเกอิชาครับตรงนี้เดินไล่กันมาก่อนฮะยังไม่ blink ยังไม่ warp ครับ มีหน้าต่างกันอยู่ฮะโดดเข้าไปหนึ่งครับโอ้โหเขาก็จะโดดช้าอยู่เหมือนกัน แล้วเกอิชานิ่งๆฮะไม่แน่ใจว่าแหลกหรือเปล่าครับ วิ่งกันไปก่อนฮะ สำหรับหญิงสาวตาบอดไปอีกหนึ่งตัวที่มีความสามารถในการถอดรหัสได้อย่างรวดเร็วแล้วตรงนี้ปาผีเสื้อเข้ามาแล้วปาไม่ถึงครับ ฉีกหลบกันไปก่อนครับสำหรับทางด้านของกิลด้า แล้วเกอิชาไล่กันมาตรงนี้มีแผงไม้กันอยู่พับไม้หรือเปล่าแล้วยังไม่พับแล้วตีเข้ามาครับโอ้โหมันจะรีบตีเหมือนกันครับ กิลด้าพยายามที่จะวิ่งวนแล้วตีไปอีกหนึ่งยังไม่โดน รอบนี้จะเป็นรอบที่สามที่วนเวียนอยู่ตรงนี้แล้วย้อนลอยกลับมาพับไปแล้วเรียบร้อยโดนไปก่อนเอาละฮะแล้วเป็นเกอิชาฮะที่โดนสไตล์กันไป เดอะไมอายคอไม้เท้าเพื่อบอกตำแหน่งครับเพื่อนร่วมทีมเดินวนบริเวณทางด้านของถังตรงนี้มีแผงไม้อีกสองแผง แล้วเกอีชาวางปิปเปอร์เพิ่มเติมกันไป กิลด้าไม่สนใจฮะวนไปรอบที่หนึ่งครับ เข้าสู่รอบที่สองครับ ยังไงฮะเกอิชาครบสามรอบที่ต้องมีการ stun กันเกิดขึ้นกันบ้างฮะแล้ววนกันมาจังหวะนี้แล้วย้อนรอยกันมาแล้วเรียบร้อยฮะพยายามที่จะพุ่งเข้ามาแต่โดน stun ไปก่อนครับ โอ้ต้องบอกไว้เลยว่าดั้งหักแล้วครับ แล้วตรงนี้เครื่องไซเฟอร์เสร็จไปแล้วสามเครื่องครับ ต้องบอกไว้เลยว่าไหลเป็นน้ำเลยฮะเครื่องไซเฟอร์ กิลด้าเดินวนไปด้านขวาแล้วเหมือนจะติดถังอะไรแล้วเกอิชาตีไม่โดนอีกแล้วครับ แล้วจังหวะนี้ผู้อย่างรู้ว่าส่งอามากัน damage ไว้ก่อนครับ เราต้องมาดูกันแล้วล่ะฮะว่าทางด้านของกิลด้านี่จะจุกห้าเครื่องได้หรือเปล่าครับเกอิชาพยายามที่จะปาผีเสื้อแล้วตีไปจังหวะนี้โดนไปหนึ่งแผลแล้วครับ ไม่ค่อยดีแล้วฮะสำหรับกิลด้า พยายามที่จะดูเงาฮะแล้วเคาะไม้เท้าไปอีกหนึ่งครับ เก็บผีเสื้อไปก่อนครับ เดินวนได้ขวากันมามันมีปิปเปอร์ทำให้เดินช้าแล้วข้ามทางด้านของหน้าต่างจังหวะนี้จะมี sprint หรือเปล่าแล้วได้ sprint วิ่งเข้ามาแล้วเรียบร้อยรวบไปก่อนครับ โอ้โหเป็นทางด้านของกิลด้า จุกได้พอสมควรอยู่เหมือนกันฮะได้ประมาณสามเครื่องครับ แล้วตรงนี้ล้มไปแล้วฮะจะโดนจับนั่งเก้าอี้กันแล้วฮะ ไกลๆเหมือนจะเป็น coordinator ฮะนักบินกองทัพอยู่ใกล้ๆจับนั่งมาตรสั่งกันไปฮะแล้วเกอิชาจะเห็นโคหรือเปล่าฮะแต่น่าจะเห็นนะ เอาละฮะแล้วตรงนี้มีการบินขึ้นสู่น่านฟ้าฮะระหว่างเล่นอยู่เพื่อนๆลองดูทางด้านของ skin กันด้วยฮะจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะแลก skin ของกิลด้าหรือว่าดอนนั่นเองแล้วยังไงฮะ coordinator ฮะกด emote หลอกล่อแล้วยิงปืนไปก่อนนะจังหวะนี้ช่วยขึ้นมา แล้ววิ่งกันต่อฮะเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่อง เกอิชายังมีอาการมึนงงกันอยู่แล้วปิปเปอร์มันอยู่ตรงนี้ทำให้เห็นตำแหน่งครับ วิ่งกันแบบยาวๆฮะมีหน้าต่างกันอยู่กระโดดข้ามกันมาแล้วตรงนี้ไปทางด้าน coordinator ฮะรับ damage แทนตัวของเราไปก่อน ขอไม้เท้าบอกตำแหน่งเพื่อนร่วมทีมครับ แล้วเครื่องไซเฟอร์ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับต้องยื้อเอาไว้ก่อนครับ เกอิชาพยายามที่จะตามกันมาครับ เอาละฮะข้ามหน้าต่างไปอีกหนึ่งครับไม่มี sprint ครับ เกอิชาไล่กันมาอยู่ไกลๆครับตรงนี้มีทางที่จะโดดลงไปข้างล่างแล้วเหมือนจะมีการปาผีเสื้อกิลด้าลงมาสู่ด้านล่างฮะเลี้ยวด้านซ้ายกันไปมีหน้าต่างกันอยู่เกอิชาตามมาแล้วเรียบร้อยไปเทเลชอครับโอ้โหแล้วรวบไปอีกหนึ่งครับ มีเบสเม็ดอยู่ด้วยฮะมาดูว่าทางด้านเกอิชาอู้แล้ว coordinator ครับ พยายามที่จะมายื้อหรือเปล่าครับแล้วโดนจับอุ้มขึ้นมาก่อนแล้วครับ เก้าอี้ไม่ไกลฮะมีเบสเม็ดก็จริงฮะแต่เกชาเลือกที่จับวางข้างนอกครับ จะต้องเป็นเพื่อนร่วมทีมอีกคนหนึ่งแล้วฮะเข้ามาช่วยเหมือนจะเป็นทางด้านของราชินีน้ำหอมอุ้ย แล้วใครจุดเครื่องครับแล้วเป็น coordinator ฮะจังหวะนี้มาช่วยทางด้านของกิลด้าไปได้ มีแผงไม้กันอยู่ฮะต้องหนีกันมาก่อนแล้วโดนตีรวบไปอีกหนึ่งฮะสำหรับโคดิเนเตอร์ เอาละวิ่งกันแบบยาวๆกันก่อนนะแล้วเกอิชาเลือกที่จะจับทางด้านของนักบินกองทัพ กิลด้าวิ่งกันแบบยาวๆแล้วครับ คือถ้าเกิดร่วงอีกรอบที่บอกเลยว่าตุยแน่นอนครับ และตรงนี้มีทางด้านของ Wanted Order ฮะฉายไปที่ทางด้านของ Perfumer ครับ เอาละฮะแล้วประตูเหมือนจะเปิดแล้วหรือเปล่ามีการเปลี่ยนเทกันด้วยครับ ย้อนรอยไป ไม่แน่ใจว่าเขาจะเทไปประตูไหนครับ จะย้อนรอยไปช่วยเพื่อนก็ส่องจิตส่องใจครับยังไงดีฮะ แล้วเหมือนจะมีการจุกอยู่บริเวณประตูครับงานต้องวนกลับมาช่วยเพื่อนกันก่อนครับ นางเก้าอี้กำลังจะเข้าเฟสแล้วด้วยฮะแล้วกิลด้ามาแล้วฮะ ตรงนี้จะช่วยทันเฟสหรือเปล่าแล้วปัดปิบปิบแล้วไม่ทันเฟสแล้วครับ โอเคช่วยกันมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ไม่มั่นใจแล้วว่าเกอิชาอยู่ตรงไหนครับ แต่ว่าเรายังมีทางด้านของไม้กระทาอยู่อะโอ้เห็นแล้วฮะ อยู่ประตูพระจันทร์จริงๆด้วยครับเดี๋ยวเราย้อนรอยกันหน่อยครับ หลอกล่อว่าเราจะไปประตูหนึ่งแล้วไปอีกประตูหนึ่งฮะ เอาละฮะน่าจะรอดสี่ได้แล้วครับ ก็ระหว่างเล่นก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ดูทางด้านของ skin นะฮะเพราะว่าทางด้านของ skin ฟรีเนี่ยมันต้องเลือกรับเอานะฮะว่าจะเอากิลด้าหรือว่าจะเอาของดอนั่นเองแต่ว่ายังไงทุก skin เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวทั้งหมดเลยนะฮะวันนี้เสียงก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปนิดนึงเพราะว่าเสียงเริ่มแหบอีกแล้วนะครับ เอาละฮะและประตูอยู่ตรงนี้น่าจะรอดสี่แน่ๆแล้วครับ โอเคฮะนี่คือการรีวิว skin ใหม่ล่าสุดของ The mild's Eye ฮะที่มีชื่อ skin ว่ากิลด้า skin ม่วงของ The Promised Neverland นะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยวันนี้ผมน่าจะจากลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel ไว้ด้วยวันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ